เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับปืนหนังสติ๊กนะครับ ตัวนี้นะครับผมดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะอเวนเจอร์นิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับ ผมท้ายสามารถพับได้นะครับ ตัวนั้นนะครับผม สามารถพับได้นะครับท้ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของร่องจิบมือนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ไกนิ่มๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ สามารถยิงลูกเหล็กได้นะครับผมยิงลูกดอกยิงปลาได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมแถมเลเซอร์ให้นะครับ ตัวนี้นะครับผม ความแรงก็จะอยู่ที่ 16 แรงดึงกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับ ท่านสามารถกลับได้นะครับ กลับด้านได้นะครับ ท่านอยากได้ทรงตรงนะครับผม ท่านก็กลับด้าน เอาทรงตรงมาไว้ข้างบนได้นะครับ หรือท่านต้องการนะครับ ทรงนี่นะครับ ทรง วงกลมนะครับ ผมก็เอาวงกลมมาไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ใช้เท้าเหยียบได้นะครับ หรือใช้มือดันได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมสามารถกลับรางหนังสติ๊กได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วแต่ความชอบของคนนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แท่นเหล็กนะครับ ผมอย่างดีนะครับ ผมแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม เล็กสั้นนะครับ ผมไม่ยาวเลอะเทอะนะครับ เกะกะนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมพกเข้าป่านะครับ ผมสะดวกมากนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมในส่วนของแถมนะครับของทางร้านนะครับ จะเป็นในส่วนของนะครับยางหนังสติ๊กนะครับ ผม ยิงลูกเหล็กนะครับ แถมให้2ชุดนะครับ ผม12แรงดึงนะครับ แล้วก็แบบ6แรงดึงนะครับ แถมให้นะครับอีก2ชุดนะครับ ตัวนี้จะใช้ยิงลูกดอกยิงปลานะครับ ผมในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวงกุญแจนะครับ ผมทางร้านแถมให้นะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ แถมให้3ชุดนะครับ ผม แล้วก็ลูกดอกยิงปลาแถมให้อีก3ลูกดอกเลยนะครับ ผมกันหายนะครับ ผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ ลูกเหล็กนะครับ140 นัดบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เลเซอร์แถมให้นะครับ จะเป็นในส่วนของเลเซอร์ชี้เป้านะครับ ผมโอเคนะครับ ราคา ถูกโดนใจทุกท่านแน่นอนนะครับ ผมจะลุล้างสต็อกให้นะครับ ตัวนี้นะครับมีประมาณ2ตัวเท่านั้นนะครับ ในโกดังนะครับ ผมโอเคนะครับ ของแถมครบนะครับ ผมตัวนี้นะครับพร้อมใช้นะครับ ผมสมาชิกทุกท่านนะครับ ราคาเอาไปเพียงนะครับ ผม 1,250 บาทรวมจัดส่งนะครับผม ราคาคุ้มๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ราคา 1,250 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมค่าพื้นที่ห่างไกลไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวก 150 บาทนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะโอเคนะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ Line ID @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมวันนี้ก็รีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ